นี่ เนื้อคู่มาแล้วนะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่ประจำวันที่ 12 ตุลาต้องบอกเลยว่าเนื้อคู่มาแล้วนะ นะดวงชะตาดีมากดูเหมือนกับว่าดวงชะตาชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดของคุณแล้วดูเหมือนกับว่าคุณจะได้พบรักที่ดีพบคู่ที่ดีมีความรักที่ดีนั่นเองหากคุณโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีคุณน่าจะพบรักจากการทำงานหรือทำธุรกิจนะหรือคู่ครองที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้จะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะอาจจะมีโอกาสที่เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหรือถ้าเกิดสถานะของคุณไม่ชัดเจนต้องบอกเลยถึงจุดของคุณแล้วนะที่ดวงชะตาความรักของคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าหากคนที่คลุมเครือกับคุณในช่วงเวลานี้นะเขายังมีสถานะเนาะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้นะ มันน่าจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาแน่ใจหรือแน่ชัดหรือมั่นใจแล้วว่าเขาอยากจะชัดเจนกับคุณจนทำให้เขาอาจจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือนะคะ อาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะหรืออาจจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบคุณก็ได้นะทำให้ใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะต้องรีบชัดเจนกับคุณหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะเจอคนที่เห็นคุณงามความดีเห็นคุณค่าของคุณนะและพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณในทันทีเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหรือถ้าเกิดว่านะคะมีคู่อยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์งอนๆกันทะเลาะกันดูเหมือนกับว่า ปัญหาอุปสรรคที่เจอกันมานะมันอาจจะคลี่คลายในวันนี้ได้แหละทำให้มันเหมือนกับว่า สามารถสะสางนะหรือจัดการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปได้จนทำให้ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์มันมั่นคงหนักแน่นมากยิ่งขึ้น นะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาความรักจะเป็นไปในทิศทางที่มั่นคงนะมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสที่ อาจจะแต่งวันนี้บางคนอาจจะมีโอกาสที่อาจจะวางแผนแล้วแต่งงานวันนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้มันจะมีความแน่ชัดหรือชัดเจนในหัวใจอะไรบางอย่างนะ จนอาจจะมีการพูดคุยสื่อสารหรือวางแผนกันในเรื่องของการแต่งงานหรือเขาอาจจะคิดขึ้นมาในเรื่องของการแต่งงานกับคุณในวันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาความรักของคุณดีมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีเนื้อคู่นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักจะได้เจอเนื้อคู่แล้วในวันนี้นั่นเอง นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ